Make you want it forever. Tryna play a game, but you don't play for keeps. Messing with a girl from the east side, yeah. Kinda love you wanna build your dreams on, yeah. But I already know better. I'm a go-getter and I got me.
ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ แล้วก็พบกับรายการ รายการอะไรวะ <laughs> แม่บอกว่ารายการจ๋ายจัดไป โอเค ฉันลืมชื่อรายการตัวเอง โอเคทุกคนก็คือวันนี้นะคะ เราก็จะไปพบกับเพื่อนนะคะ ที่ชื่อว่าแนน แนนเนี่ยก็คือก่อนหน้านี้คือจ๋ายเป็นแอร์ใช่ไหมแล้วแนนมันก็เป็น ground เออ แล้วเสร็จแล้วมันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เขาเหมือนแบบให้แอร์เนี่ยไปช่วยงาน ground เราก็เลยแบบได้ไปเจอไอแนน อ่ะ ซึ่งเราก็ได้ไปทำไปไปทำงาน ground กับไอแนน แล้วมันก็คุยเรื่องแบบไปเรียนต่อเรื่องภาษาอังกฤษเรื่องออสเตรเลียกฎอะไร work and holiday อะไรของมันเนี่ยแหละ ก็คุยกันไปคุยมาถูกคอจากวันนั้นวันเดียวก็ได้เป็นเพื่อนกันเลย แล้วจากนั้นก็คือโทรมาเมาส์มอยกันตลอดนะคะ แล้วก็คือวันนี้จะเป็นครั้งแรกที่เราจะแบบไม่ได้เจอกันในเครื่องแบบอะนะคะ เพราะว่ามันก็ออกจากสายการบินเราไปแล้ว แล้วมันก็ไปทำงานในที่ดิบที่ดีไปแล้วนะคะ แล้วมันก็ไม่ค่อยมีเวลาว่าง วันนี้เราก็นัดกินข้าวกับมันนะคะ เดี๋ยวก็ไปเจอมันกันจ้า นี่นะคะ ทุกคนตอนนี้ก็อยู่บนรถแนนแล้วนะคะ ที่เมื่อกี้เราได้เกริ่นชีวประวัติของนางไปนะคะ
อ๋อมีการเกริ่นมาก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะ
เกริ่นมาบนรถแม่ค่ะ ก็เมื่อกี้นะคะ เราก็ให้นางดูนะคะ ปิ้งย่างเกาหลีที่แบบดูหน้าตาดีแต่ว่านางก็แบบพูดว่าไม่แบบภายใน ศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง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 วิ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งวินะคะ
พรุ่งนี้ก็มีบินใช่ปะ
ใช่มีเป็น
พรุ่งนี้บินกี่โมง
ตีสี่
โอ้ยอมใจมากจ๋าย
เออ ตอนนี้นะคะ เพื่อนก็แบบมีงานมีการที่ทำแล้วนะคะ ก็ <laughs> เพื่อนก็จะแบบว่าเพิ่งมีเวลาว่างนะคะ งานเขารัดตัวมาก
อ๋อ
ในตอนนี้นะคะ เพิ่งจะมีเวลาว่าง เพื่อนจะพาเราไปกินอร่อย อะไรก็ได้ที่อร่อย เพราะว่าเพื่อนไม่อยากกินบ๊ะจ่างที่บ้าน เรื่องมันมีแค่นี้
อะไรอ่ะทำไมอ่ะจ๋ายฉันเลี้ยวมาถูกทางแล้วนะเนี่ยอะไรอ่ะ
สงสารเพื่อนอะ
ต่อหน้าต่อตาอีกแล้วอ่ะ
ก็คือ
อุ้ยแต่มันก็ซองแล้วน่ะ
อ่ะ เมื่อกี้ต้องต้องเล่าใหม่เพราะว่าเมื่อกี้แบบไม่ได้เล่านะคะ ก็คือแบบว่า บอกเพื่อนว่าจะหาที่จอดรถไม่ต้องกลัว เดี๋ยวเราจะลำลำให้เพื่อนได้ที่จอดรถ แต่ว่ามันสองครั้งแล้วที่คันหน้าได้แต่เราไม่ได้ เหมือนจะลำผิดท่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนเพื่อนโมโหหิวมากตอนเนี้ยโมโหหิว
ไปละไปละไปละ
มันบอกว่ามันจะไปกินเนื้อย่างตอนค่ำด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมันมันจะต้องรีบกินตอนนี้เลยเพราะว่าตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วแล้วก็ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะคะ มันโมโหตั้งแต่อยู่บนท้องถนนแล้วเฮ้ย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 ้
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงจ๋ายได้แล ว
ทุกคนคะ ทุกคนคะได้แล้วค่ะ ที่จอดรถ
ในที่สุด
ในที่สุดนะคะ การลำของใจก็เป็นผล
โอ้โห
เพื่อนโมโหหิวมากนะคะ ตอนนี้เพื่อนก็บอกว่าเอาแอปคิว
ฉันปิด Wi-Fi ได้ไหม Wi-Fi ช้า
คิว ไปจองแล้ว เออเออมึงทำอะไรก็ทำมันทำอะไรก็ทำมา เออเออ เพื่อนเกรี้ยวกราดมากเลยค่ะ
ไหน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 อุ้ยนี่ ยู เอ็น ไอ อ๋อทำไม ยู เอ็น ไอ มีแค่ศูนย์คิวเองอะมันยังไม่อัปเดตเหรอ
เปิดปิดรับคิวเพราะคิวจำนวนมากเว้ยมึง ได้คิวมาแล้วนะคะ เพื่อนหนีไปเข้าห้องน้ำแล้วนะคะ ตอนนี้ ก็คือสุดท้ายก็คือไม่ได้เลือกอะไรกินบาร์บีคิวพาสต้าเพราะว่าเพื่อนหิวมาก ก็คือตอนนี้เข้ามาในร้านกับเพื่อนแล้วนะคะ เพื่อนแบบโมโหหิวมาก ตอนนี้เพื่อนก็แบบ เมื่อกี้สิ่งที่ตกใจก็คือเพื่อนพูดว่าหลังจากกินอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวหน้าแซลมอนกันต่อนะเพื่อน คือแบบ มึง
ดูก่อนดูก่อนอาจจะไม่ไหวก็ได้
ปิ้งย่างต่อข้าวข้าวปลาหน้าปลาแซลมอน คือสู้มาก เราเลยไม่กล้ากินเยอะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปกินกับเพื่อนต่อ นะคะ เออ ค่ะ เพื่อนบอกว่าที่คีบไม่รอแล้วนะคะ คือหิวมาก มาแล้วค่ะ ทันหิว ทันที่เพื่อนหิวมากไม่รู้เตาร้อนทันหรือเปล่า
ว่องไวว่องไวเวอร์ชอบค่ะชอบ
ชอบมากค่ะ ไปค่ะกินค่ะ เออ จัดไป นะคะ ตอนนี้คนน้ำจิ้มอยู่ คนน้ำจิ้มอยู่ นี่คือเนื้อหมูชิ้นแรกที่จะตกถึงท้องเรา วันนี้เรายังไม่ได้กินข้าวกันมาเลยนะคะ เออ อืม อืม ทุกคนจุดเนี้ย ทุกคนต้องดูตอนก่อนนอน
ตักน้ำอะไรไปวะน่ะ
อืม นี่ก็คือเวลาที่ผ่านไปแค่ยังไม่ถึงห้านาที หมูหมดจานแล้วค่ะทุกคน หมูหมดจาน หมูหมดจานแล้วนะคะ ทุกคน เพื่อนแบบตั้งหน้าตั้งตามาก ตั้งหน้าตั้งตา เนี่ยค่ะ ปอเปี๊ยะมานะคะ ปอเปี๊ยะมาแล้ว ตอนนี้แน่มันตั้งคำถามว่า ไอ้ท่อนี้มันดูดควันไหม มันก็ดูดนะทุกคน ทุกคนมันดูดปะ
ดูแบบเบามาก
มันก็ดูดอยู่นะ แต่ว่ามันสู้ความเกรี้ยวกราดในการปิ้งของเพื่อนเราไม่ได้แค่นั้นอะ อืม อิ่มละ อิ่มในเวลาอันรวดเร็วมากตอนเนี้ย เกลี้ยง เกลี้ยงทุกอย่างภายในแบบสิบกว่านาทีก็คือหมูหมดจานแล้วทุกคน ตอนนี้คือเพื่อนนั่งกินกะหล่ำปีอยู่ นี่ฉันกินแบบหลวมๆมากเลย เดี๋ยวฉันจะไปกินกับแกต่อ อืม เดี๋ยวเพื่อนจะพาไปกินร้านหนึ่งที่เราไม่เคยไปกิน เพื่อนบอกว่ามันอยู่ข้างสเวนเซ่นไม่รู้ร้านอะไร เพื่อนบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปกินมันจะมีข้าวหน้าแซลมอนอะไร something สักอย่างของเพื่อน เดี๋ยวไปดูกันนะคะ หลังจากกินบาร์บีคิวพลาซ่าเสร็จเพื่อนก็คือบอกว่าเดี๋ยวจะไปกินข้าวแซลมอนต่อ เก็บกดแหละ work from home เก็บกดแหละ เออ อ่า ทุกคนก็คืออ่ะแนนเล่าดิมันอร่อยไงวะ มันอร่อยไง
อ่ะไปไปถึงร้านไหนนะ
มึงเล่า ร้านที่มึงอยากกินไอ้อะไรแซลมอนอ่ะ
ไม่ก็แค่อยากกินข้าวแซลมอนเฉยๆไม่ได้เหรอ
แล้วคือมึงเคยกินมาก่อนไหม
เคยกินมาก่อน
เออ ก็คืออร่อยแหละ อร่อยแหละ เออ
เคยกินมาก่อนมา
โอเค เพื่อนบอกว่าสรุปมันชื่อร้าน
โคฟูกุค่ะโคฟูกุ
โคเออโคฟุกุจ้ะโคฟุกุ
ไม่มันมันชามไม่ใหญ่มากก็คือแบบ
เออ
ก็กินอย่างอื่นมาก่อนได้แล้วมากินนี้ต่อกินไหวไงอะไรอย่างนี้เออใช่น่ารักกรุบกริบกำลังน่ารัก
เอออ๋อ โอเค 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 เออเออสิ่งที่เพื่อนอยากกินคืออันนี้ค่ะ เออ
ใช่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
อืมเออ
หมดเลยถ้ากินไหวเหมาให้หมดเลย
ทุกคนมันจะไปกินฮาจิบังต่อมันไม่ไหวแล้วดูมาตัวมันก็แค่นี้
เดี๋ยวพูดไปก่อนไงพูดไปก่อนเผื่อไหวเผื่อไหว
ไอ้บ้าเอ้ย มันจะรวมทุกร้านในวันเดียวไม่ได้ นี่ทุกคนมันมีแบบเป็นแบบต้นซากุระอะไรอย่างเงี้ย มันมี feel แบบบรรยากาศอยู่นะทุกคน เออ
ชอบเนาะ
นี่นะคะ มันคืออะไรอ่ะแนน
ออเดิร์ฟไม่รู้ฉันไม่รู้ว่ามันคือเหมือนหมี่กรอบเลยว่ะ
เออ เป็น feeling hors d'oeuvre เป็นออเดิร์ฟ เมื่อกี้เราสั่งซาชิมิไปเพราะว่าเราก็ค่อนข้างอิ่ม แต่ว่าเพื่อนก็สู้กินข้าวแซลมอนต่อ แล้วเดี๋ยวเพื่อนบอกว่าถ้าไหวจะกินฮาจิบังต่อ แล้วก็ขนมเพื่อนบอก after you ต่อก็ได้ เพื่อนก็คือแบบ
ขนมแล้วแต่ให้จ่ายเลือกให้จ่าย
มึงไม่ไหวแล้วแนน อืม เออ เดี๋ยวขึ้น ไอ จี เพื่อนให้อีกรอบหนึ่งตรงนี้ เพื่อนบอกว่าคุมโทนแล้วช่วยไปดูหน่อย
โอ้โหโอเค
นี่นะทุกคนก็ที่ทุกคนแบบอาจจะเห็นบ้างไม่เห็นบ้างตรงนี้นะคะ ก็คือ แมวหยุมหัวเมื่อเช้า ระหว่างที่กำลังเมาส์กับไอแนนเนี่ยแหละ อยู่ดีๆ ซิมบ้ามันก็ลองเรียกสาวทุกคน คือวันนี้มันเป็นมันจะไปทำหมันแล้วนะวันนี้แล้วมันลองเรียกสาว ก็เลยเอามันมาอุ้มทุกคนมันโมโหมาก กระโดดหยุมหัวนี่โดน เดี๋ยวเราจะกินออเดิร์ฟของเขาที่เราบอกไม่รู้ ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ให้ดูก่อน เดี๋ยวลองกินนะ มันมีแบบเหมือนมายองเนสด้วย เพื่อนบอกว่า feeling เหมือนหมี่กรอบ ลองก่อนแป๊บนึงสักครู่ตักไม่ขึ้น ทุกคนมันฉันกินแล้วมันเหมือนเกี๊ยวกรอบ
ใช่ไหมบอกแล้วเหมือนเกี๊ยวกรอบ
เออกินเด็กกินเด็ก มันเหมือนเอาเกี๊ยวกรอบมาราดมายองเนสอะทุกคน
เหมือนแล้วแบบ
อืม
อืมถ้ากินกับก๋วยเตี๋ยวต้มยำน่าจะอร่อยเนาะ
ก็คือ <laughs> มึงมันผิดธีม
<laughs>
แนนมันจะกินกับกับก๋วยเตี๋ยวต้มยำทุกคนมันผิดธีมมาก ต้นซากุระตรงนี้ไม่ได้ช่วยมันเลย อาหารมาแล้วทุกคน นี่ไง อันนี้แหละที่เพื่อนบอกว่ามันเป็น signature
ไม่มันชามนิดเดียวเองเห็นไหม
เออ
กินแล้วนะ
เออ กินเลย
กินแล้วนะโอเคเริ่ม
มาทุกคนสู้ชีวิตกันต่อ กับการกินไปกับแนน <laughs> ไม่ใช่รายการจ๋ายจัดไป เมื่อกี้ตอนเปิดรายการใช่ป่ะ กูแบบ สวัสดีค่ะพบกับรายการแล้วกูก็ blank เลย แล้วแม่กูก็บอกรายการจ๋ายจัดไป
เหมือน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 แม่ตบมุกแต่จริงๆเปล่าลืมจริง
เออ <laughs> เปล่ากูลืมจริง ความรักที่มีต่อปลาส้ม
ชอบกินปะ
อืม
อืมแต่ว่ามา
อืมกินผมตัวเองเข้าไปด้วยอืม
เปิดรูปอะไรให้ดู รูปของกินในเครื่องของฉัน
สมัยก่อนใน ไอ จี เนี่ยเขียนว่า Salmon Lover แต่เคยมีคนด่าว่ากูเสลอกูเลยเอาออก เศร้า อืม
แต่มันก็หั่นหนาอยู่นะ
มาหันหนาอยู่ค่ะ
เธอชอบกินซูชิป่ะ
ชอบ
ไปกินซูชิโร่กันไหม
มึงตอนนี้หรอไม่ได้ ไม่ไหวกูไม่ไหวกูต้องกูแบบนี้
หลังจากนี้ไงก็เดินเล่นก่อนย่อยก่อนไง
มึงไม่ได้มันหืมมึงใจเย็นนะ แนน
ก็เห็นเธอชอบ
มึงไม่ต้องรวมทุกอย่างวันนี้เดี๋ยวกูก็มาหามึงใหม่ได้ เดือนหน้าก็ได้ไม่ว่างก็เดือนหน้าก็ได้ และวินาทีที่คนรอคอยก็กำลังมาถึงก็คือเพื่อนจะกินไข่ดิบ กับอะไรนะไข่ปลา ไปแนน
เอาแบบรวบเลยนะ
เออเอาที่มึงกินอ่ะมึงกินแบบไหน ไปจ้ะ
มันก็ไม่มีอะไรมากค่ะเอาแค่ใส่เข้าปากจบ
แต่มันคือไข่ดิบอ่ะเอ้ยเพื่อนอร่อยเหรอ อร่อยใช่ไหม
มันก็กินได้
มื้อนี้หมดไปอีกเท่าไหร่คะเพื่อน
สองร้อยสามสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ
แล้วก็มื้อที่แล้วเป็นหกร้อยสิบเก้าเนาะ บวกสิเป็นเท่าไหร่แล้วตอนนี้ที่เราใช้กันไป
โอ้โหก็ตีก็ตีไปสักแบบเจ็ดแปดร้อยอะไรอย่างเงี้ยกัน
อ่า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 
ตีไปแบบตรงๆมั่วๆมากินติกัน
มึง คนแน่นมากเลยอะ
จะเดินไปเดินเล่นก่อนไหมหรือจะกินเลย
มึงมันมีร้านขนมอะไรบ้างพาไปดูร้านขนม
ฉันไม่รู้อ่ะเมื่อก่อนมีร้านหนึ่งที่ฉันชอบกินอยู่ชั้นใต้ดินแต่มันไม่อยู่แล้ว
ถ้าเหมือนชั้นบนน่ะก็มีร้านขนมด้วยป่ะถ้าจำไม่ผิดถ้าฉันจำไม่ผิดนะ
ตรงแผ่นสเปลอะเหรอ
เออเออ
งั้นถ้าเข้าสเปลเลี้ยวขวาข้างล่าง
เออไปไป
One eternity later.
ชวนแนนมากินโยเกิร์ตแลนด์ บังคับมัน
มันจะสวยไหมเนี่ย
มึงกินอย่างเดียวเลยเหรอฮะ มันไม่มีผสมปนเปเลยเหรอ ฟาดฟาดเครื่องสั่นด้วยทุกคน อาเชฟนี่เครื่องเดียวก่อน เออ ต่อด้วยต่อด้วยสตรอเบอรี่คน
มันแสงมาอ้อนเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนี่
เออ
two-tone two-tone อ่ะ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 
มึง คนแบบใส่ข้างบนเป็น ช็อกโกแลตเฮเซลนัททุกคน มึงเข้ากันปะเนี่ย
ไม่ค่อยดูไม่ค่อยนะ
เหมือนอะไรคิดเอาเอง เหมือนอะไรอ่ะคิดเอาเองนะ เนี่ยฉันชอบแบบเม็ดป๊อปเม็ดป๊อป
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เป็นแบบไอ้เม็ดเยลลี่ป๊อปป๊อปป่ะ
อ่ะให้ฉันบ้างดิอ่ะ
เม็ดเม็ดป๊อป
จ่ายไม่โรยทั่วๆล่ะ
อ่ะ
จะแถมทำเลยอีกแล้ว
<laughs>
มันรวย
เชอรี่เชอรี่อ่ะเชอรี่
ลาสเจลลี่สตรอเบอรี่ป๊อป แล้วเยลลี่มันเหมือนแบบว่างแอบจระเข้นี่หว่า เข้ากันไหมเนี่ยแม่งเลยมันดูไม่มีความ
อืมส้ม อุ้ยเอาเยลลี่แดงฉันชอบเยลลี่แดง
ไม่มีความเข้ากันเลย
เยลลี่แดง
เอาให้ด้วย ถ่ายอยู่ไหม
ใช่อยู่
อ่ะ
เนี่ย
เรียกเพื่อนก็ได้นะ
ไม่เป็นไรเออ เออ อันนี้อะไรอ่ะ ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะอันนี้นี่อ่านดิอ่านดิโมจิโมจิ
อ๋อ เออเออมันนิ่มๆอยู่นะเอาป่ะ
ฉันไม่เอา วางได้เลยค่ะ คิดรวมหรือแยก
แยกค่ะ
คู่นี้หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาท
ค่ะสแกนจ่ายนะคะ
เอาขึ้นเลยนะคะหาอันนี้ก่อนแล้วกันนะ ช้อนหยิบได้เลยนะคะ
จ้า ก็คือ plain ก็คือ plain จริงก็คือเพื่อนแบบไม่ได้ทำใจมาเพื่อความ plain นี่กินรสส้ม
อืมเออส้มอร่อยว่ะ
เอาไงมึงไปเพิ่มแล้วก็ให้ขอช่าง
พอละพอละพอละกินอันนี้ให้หมดก่อน
นี่นะคะรสส้มรสสตรอเบอรี่แล้วก็ตรงกลางเป็นช็อกโกแลต hazelnut นะคะแล้วก็โรยด้วย เชอร์รี่
อะไรนะอันนี้รสอะไรนะ
ช็อกโกแลต hazelnut แล้วนี้ก็เป็นเชอร์รี่นะคะแล้วก็มีเป็นเยลลี่แดงแล้วก็เป็นแบบเหมือนเป็นเหมือนคล้ายๆป๊อปป๊อปอะแล้วตรงนี้เป็นโมจินะคะ
โอ้อีป๊อปป๊อปอร่อยว่ะ
เออป๊อปป๊อปอร่อย โชว์นะคะเดี๋ยวเรากินช็อกโกแลต hazelnut ก่อน มึงชิมได้มันเป็นช็อกโกแลตที่แบบเนี่ยมีความเปรี้ยวโยเกิร์ตอ่ะ
ไม่กับชิมวันนี้ไอ้สตรอเบอรี่ใช่ไหม
เออ
แต่ว่ารสส้มอร่อย
สตรอเบอรี่ก็คือเหมือนแบบโยเกิร์ตสตรอเบอรี่เวลาเราไปซื้อกิน แล้วนี่ก็รสส้ม
ก็คือกินมาขนาดนี้แล้วต่อได้โยเกิร์ตต่อไปก็ไปห้องน้ำต่อเลยนะคะ ใช่ค่ะ
พร้อมระบายเต็มที่จากการที่กินมา อร่อย นี่เราคนเพื่อมาถ่ายรูปนะคะที่ Snap Sense โอเค ไป อุ๊ยทุกคน เออ
เห็นไหมแกเห็นเงาที่แว่นฉันไหม
มันมันมามาอีกแล้ว เออ ใช่ป่ะ ดูโลโมโลโมว่าไง
ดูแว่นฉันดิเห็นไหมฉันบอกแล้วว่าฉันต้องมีปัญหากับแว่นเอาที่เธอว่าโอเคอ่ะ
เธอว่าไหนสวยล่ะ แต่พอปริ้นออกมามันสวยเองเว้ย นี่เราแต่งเป็นคริสต์มาสทุกคน น่ารักมาก เดี๋ยวเราไปดูว่าปริ้นแล้วเป็นไง ไปแนนกดเลย next ไป มันจะไปปริ้นข้างนอกใช่ป่าวะ เออ ไปไปไป เฮ้ย มันต้องโหลด GIF ด้วยนะ มึง มึง
ไม่เป็นไรฉันดูอยู่
save GIF save GIF
ค่ะ มันต้องอันนี้เหรอ
มาสแกนใช่ สแกนกิฟต์ได้
กดอันนี้เหรอ ไม่ใช่แล้ว ฉันต้องกดยังไงอะกดนี่เหรอ
เออ ใช่
ถ่าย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 ไม่แกต้องถ่าย คิว อาร์ code เก็บไว้เว้ย แล้วแกไปเปิดทีหลังได้
ไม่มัน save ได้แนน
จริงเหรอ เออทีนี้เราต้องเราเราต้องการกรรไกรนะ
เออ ไหนดูดิ นี่ค่ะ เออ น่ารัก
อาจจะเกี้ยวนิดนึงนะ แต่ว่าฉันพยายามแล้ว ที่จะให้มันเบี้ยวน้อยที่สุดนะ
นี่นะคะ ได้รูปที่ถ่ายกับเพื่อนแล้ว น่ารักมากเลยนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังออกจากห้างแล้วนะคะ เราก็คือตะลุยกินกับแนนเยอะมาก
ธรรมดา
<laughs> โอเค แล้วก็เดี๋ยวก็จะกลับแล้วนะคะ งั้นก็ให้เพื่อนฝากรายการหน่อยนะคะ รายการจ๋ายจัดไปเพื่อนพูด
มาชมกันเยอะๆนะคะ
<laughs> เอาไว้ดิ
มาชมกันเยอะๆนะคะ
เออ รายการจ๋ายจัดไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อให้แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆของจ๋ายลงด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย